รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนรู้นะครับ แน่นอนว่าประสบการณ์ชีวิตนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ได้ไม่รู้จบนะครับ วันนี้ครับเราจึงพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดระยองครับ มาเยี่ยมเยียนชุมชนบ้านจำรุงครับ ชุมชนแห่งนี้ครับได้ขับเคลื่อน การดำเนินงานของชุมชนเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง หลายสิบปีครับ ถ้านับปีนี้น่าจะเกือบ20 ปีนะฮะ โดยชุมชนแห่งนี้นะครับก็ประสบผลสำเร็จในหลายๆด้าน จนเกิดการรวมตัวกันนะครับ กลายเป็น มหาวิทยาลัยบ้านนอก ในวันนี้ครับคุยหลังข่าวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ การทำงานในมุมของมหาลัยบ้านนอกที่บ้านจำรุงแห่งนี้ครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ คำว่ามหาลัยบ้านนอกเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำเนี้ย ถ้าได้ยินจริงๆน่าจะเป็นที่ได้เป็นที่แรกของประเทศเลยก็ว่าได้
ครับ
ทำไมถึงต้องใช้คำนี้ครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไร
พวกเราเป็นชาวบ้าน เวลาที่ชาวบ้านแบบพวกเราเนี่ยทำงานเนี่ย เมื่อมันทำไประยะหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามันมีชุดความรู้แบบชาวบ้าน รูปแบบของการทำงานของพวกเราจึงเน้นตัวกระบวนการรวมกลุ่ม ทำกิจกรรมที่หลากหลายภายใต้วิถีของตัวเอง ทำไปทำมาทำไปทำมากลุ่มก็แข็งแรงขึ้นความรู้ จากชุดประสบการณ์ตรงที่เจอการเกิดจากการปฏิบัติการจริง มันก็มีอยู่ด้วย เราก็คิดว่า ไอ้ชุดความรู้แบบเนี้ยเราเสียดายว่าเดี๋ยวมันจะ ล่มหายตายจากไปกับกลุ่มคนพวกนั้นจากคนคนนั้นนะเราก็เลยคิดว่าน่าจะนำชุดความรู้ ชุดประสบการณ์ตรงจากการทำงานพัฒนาแบบชาวบ้านเนี่ยนะ มาจัดการความรู้ ถ้าจะจัดการความรู้บางเรื่องเนี่ยนะเราทำเองได้บางเรื่องเราจำเป็นต้องอาศัยคนนอกมาช่วย เราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเราใช้คำว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอกเถอะ มหาวิทยาลัยบ้านนอก เป็น คล้ายๆว่าเป็นคำนำที่ทำให้การจัดการความรู้ของเราและ ชวนคนมาช่วยจัดการความรู้เนี่ยนะรู้สึกว่ามันมีพลังดี
อืม
ก็เลยใช้คำว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอกแหล่งเรียนรู้นอกตำรา แหล่งจัดการความรู้สู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แนวประมาณนั้น พอเราจัดการความรู้ เราก็ไปขอความร่วมมือกับพวกมหาวิทยาลัยต่างๆว่าเฮ้ย เรื่องนี้มาถอดชุดประสบการณ์สิเรื่องนี้มาถอดความรู้สิเรื่องนี้มาจัดการความรู้ ก็ทำให้เกิดชุดความรู้ที่เป็นแบบฉบับชาวบ้านและที่เป็นแบบวิชาการ ชื่อของคำว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอกก็ค่อยๆเป็นที่รับรู้กว้างขวางในวงการของคนที่ทำงานพัฒนาแบบชาวบ้าน ก็มีผู้คน แวะมาเรียนรู้
ครับ
พอแวะมาเรียนรู้ เห็นชุดประสบการณ์ที่ถูกถอด เป็นองค์ความรู้แล้วเนี่ยนะก็ทำให้เขามีความเชื่อมั่นและ นำชุดประสบการณ์ที่เราถอดในบางเรื่องนี่นะนำไปสู่การปฏิบัติในสิ่งที่เขากลับไปทำได้ ก็เลยใช้คำว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอกแหล่งเรียนรู้นอกตำราครับ
เดินมา ยาวนานขนาดไหนกับคำว่ามหาลัยบ้านนอก
หลังปี 2547 เนี่ยเรา ทำงานฟื้นฟูชุมชนท้องถิ่นแล้ว พอปี 49 ต่อปี 50 เนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะมีแหล่งเรียนรู้ของเราในแบบฉบับชาวบ้านก็เลยตั้งหลักว่างั้นใช้คำว่าแหล่งเรียนรู้มหาวิทยาลัยบ้านนอกเถอะ ถ้านับไปนับมาเนี่ยก็สัก 13 ปีครับ
3 ปี ระหว่างทางนะครับเจอปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้าง
การทำงานของเรามันเป็นการทำงานแบบชาวบ้านจึงไม่มีข้อจำกัด
อืม
ข้อเด่นของชาวบ้านมันมีข้อเด่นเรื่องการทำงานแบบไร้ขีดจำกัดอะ เมื่อมันทำไปแล้ว มันไม่มีปัญหาทำไปแล้วมันไม่มีอุปสรรคมันก็ทำไปได้เรื่อยๆทำไปได้เรื่อยๆทำไปได้เรื่อยๆเพราะมันไม่มีข้อจำกัดแบบกลไกอื่นๆ
อืม ครับ
ไอ้ปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็แทบจะไม่มี เพราะ
อืม
เวลาที่เราจัดการ การทำงานของเราเนี่ยเราจัดการแบบฉบับชาวบ้าน ถ้ามันติดขัดเรื่องนั่นก็ชวนกันคุยเพื่อคลี่คลาย
อืม
ติดขัดเรื่องนู่นก็ชวนกันคุยคลี่คลายอย่างเงี้ย แล้วก็ทำต่อไปอีกทำต่อไปอีกเนี่ย
อืม
ความเป็นชาวบ้านอาจจะทำให้ตัวหน่วยงานอยากทำกับเรามากขึ้น
ครับ
เพราะเราไม่ได้เป็นกลไกของรัฐ จึงทำให้ การทำงานของเราจึงไร้ข้อจำกัดแบบที่ว่า
อืม แล้วพูดถึงชุดความคิดนะฮะ คนที่จะเข้ามาเรียนรู้ที่เนี่ยชุดความคิดที่จะสามารถมาเรียนรู้หรือแลกเปลี่ยนออกกลับไปได้เนี่ยมีในด้านไหนบ้าง
ของเราเนี่ยเราเน้นเรื่อง คำว่าจัดการตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะ
ครับ
ที่นี่เราพบว่าวิถีของคนที่เนี่ยเป็นวิถีเกษตร การจะทำให้เกษตรมันแข็งแรงมั่นคงอย่างยืนได้จริงเนี่ยมันต้องเดินให้ครบ 5 ห่วงโซ่ หมายความว่าตั้งแต่ระบบการผลิต ระบบการแปรรูป ระบบการตลาด ต่อยอดโดยระบบการท่องเที่ยวและใช้การสื่อสารเนี่ยนะมาทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์มันต้องเดินให้ครบ5ตัว ระยะเวลา10 กว่าปีที่เราทำงานเนี่ยนะเราจึงเน้นทำให้ตัว5ระบบเนี่ยมันแข็งแรง ผลิตแปรรูปการตลาดการท่องเที่ยวและการสื่อสาร5ตัวเนี่ยมันแข็งแรง งั้นคนที่เขาสนใจ ในกระบวนการผลิต ทางด้านเกษตร ที่เป็นเกษตรอินทรีย์เขาจึงแวะมาเรียนรู้ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรธรรมชาติ เขาจะได้องค์ความรู้ในแบบฉบับชาวบ้านที่ทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรตั้งแต่ผลิตแปรรูปการตลาดการท่องเที่ยวและการสื่อสาร มาเดินครบกระบวนการแต่ว่าตั้งหลักที่เกษตร ถ้าคนที่ก็สนใจเรื่องกระบวนการแปรรูปเขาก็จะมาดูตัวกระบวนการรวมตัวแบบชาวบ้าน ที่ชวนกันแปรรูปผลผลิต จากชุมชนเช่นแปรรูปทุเรียนแปรรูปผลไม้ แปรรูปกะปิแปรรูปน้ำปลา และมาดูเรื่องตัวกระบวนการว่าเมื่อแปรรูปแล้วเรามีช่องทางยังไงในการทำให้ระบบการขายของเรามันเดินได้ครบเครื่องเพราะนั้นถ้าแปรรูปมันก็ต้องสัมพันธ์กับระบบการผลิต แปรรูปต้องสัมพันธ์กับระบบการตลาดที่นี่ทำเรื่องตลาดสีเขียว แปรรูปต้องสัมพันธ์กับการจัดการท่องเที่ยว เพราะเวลาที่มีคนมาเที่ยวจึงทำให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปของเราเนี่ยขายได้
อืม
การทำแปรรูปถ้าทำแล้วไม่สื่อสาร เราก็มีกระบวนการที่เราเรียกว่าเอาการสื่อสารมาเติมใหม่ไอ้ด้วยตัวกระบวนการแล้วเนี่ยจึงค่อยๆเติบโต
อืม
เขาจะได้เรียนรู้เรื่องราวแล้วนี่ ถ้าใครสนใจเรื่องการทำตลาดแบบชาวบ้านพวกเราทำกันยังไงเน้นกระบวนการรวมตัวแบบไหนเนี่ย เขาจะได้เรียนรู้แบบนั้นหรือแม้แต่เรื่องการท่องเที่ยวซึ่งในระยะหลังปี 50 มาแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวในภาคตะวันออกมันเติบโต เราก็สามารถพัฒนากลุ่มกิจกรรมภายใต้การเชื่อมโยงของเราเนี่ยเช่นกลุ่มโฮมสเตย์ มหาวิทยาลัยบ้านนอกบ้านจำรุงเนี่ยนะครับ จนได้รับมาตรฐานระดับอาเซียน คนก็จะได้มาเรียนรู้ว่าโอ้เขารวมตัวกันแบบนี้เขาบริหารจัดการกลุ่มกันแบบนี้ แล้วทำไปทำมามีหน่วยงานมารับรองมาตรฐานให้ แต่มันไม่ได้ทำเรื่องตัวใดตัวหนึ่งโดยรวมเน้นเรื่องของตัวกระบวนการ รวมตัวเป็นกลุ่มกิจกรรม เชื่อมโยงกันเพื่อให้เกิดระบบเศรษฐกิจพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ซึ่งจะว่ากันไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำของชุมชนแห่งเนี้ย ก็เหมือนกับหลายๆที่ แต่จะแตกต่างกันตรงที่กระบวนการทางความคิดหรือกระบวนการในการทำงาน
อาจจะต่างกันที่ตัวกระบวนการการทำงาน
ใช่ไหมฮะ อืม
ผมเข้าใจว่า แหล่งเรียนรู้ ส่วนใหญ่ก็จะมีวิธีคิดคล้ายๆกันคือ เมื่อมีองค์ความรู้ระดับหนึ่งและมีคนมาเรียนรู้ก็ทำให้เกิดตัวกระบวนการเรียนรู้ทีนี้ เราก็พบว่าแหล่งเรียนรู้ที่มันจะแข็งแรงได้มันต้องเน้นเรื่องตัวกระบวนการภายใต้ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง
กระบวนการ
พึ่งพาตนเอง ไม่ได้คิดเรื่องของการรวมกลุ่มกันแล้วไปคอยใครช่วย รวมกลุ่มกันแล้วต้องหาวิธีการที่จะพึ่งพาตนเองให้ได้อย่างยั่งยืนซึ่งตำราเล่มเนี่ยมันถูกออกแบบไว้ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้ว
แล้วก็เกิดจากประสบการณ์จริงของคนที่นี่
ใช่
ที่เรียกได้ว่าเก็บทุกเม็ดเลย ที่ผ่านมาในการทำงานของที่นี่
เราอาจจะมีข้อเด่นเรื่องนึงก็คือว่าเราเน้นเรื่องการรวมกลุ่มมันจึงทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้รวมกันเนี่ยนะอย่างต่อเนื่อง ถือว่ามันเป็นอาจจะเป็นบทเด่นของเราเพราะงานมันพอมันเรียนรู้ปฏิบัติการ ทำงานเสร็จกลับมาทบทวนคุยกัน วางแผนทำงานต่อกระบวนการไปเนี่ยมันเดินทางตลอดเวลา มันเดินทางตลอดเวลา และยิ่งพอเรามีมหาวิทยาลัยบ้านนอกที่เป็นพื้นที่กลางเนี่ย คนที่นี่พอว่างๆไม่ได้ไปไหนก็มาเจอกันคุยกันน่ะคือคุยแบบชาวบ้านน่ะ
ครับ
การคุยแบบชาวบ้านเนี่ยนะมันเป็นการคุยที่เกิดกระบวนการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนเนี่ยไปโดยอัตโนมัติ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้รับทราบข้อมูลนะครับ ความเป็นมาของมหาวิทยาลัยบ้านนอกแห่งนี้แล้วนะครับ เราจะไปดูกิจกรรมหน่อยแล้วกันนะครับว่าเวลาคนที่เข้ามาศึกษาดูงานกันนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดเนาะเราก็จะไปเทสตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าเขามาดูอะไรมาเห็นอะไรที่บ้านจำรุงแห่งนี้ครับ จุดการเรียนรู้นะครับที่อยู่ไม่ไกลจากตัวมหาลัยนะฮะอยู่ทางด้านหลังเลยก็คือในเรื่องของธนาคารต้นไม้ทำไมต้องทำธนาคารต้นไม้ครับ
ของเราเนี่ยมันมีกลุ่มกิจกรรมที่หลากหลาย ถ้าพื้นที่ที่น้ำเยอะหน่อยก็อาจจะทำเป็นสวนผลไม้ แต่ว่าถ้าน้ำมันน้อยๆที่เราก็ทำเรื่องธนาคารต้นไม้ พูดถึงป่าสามอย่างเนี้ย นะครับ
ครับแล้วในตรงนี้ที่เราทำเนี่ยประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันให้อะไรบ้างฮะกับ ในกระบวนการที่เราทำตรงนี้
ที่เราสัมผัสได้นะเราเพราะว่า วันที่เราปลูกต้นไม้หนึ่งต้นนะเขาไม่ได้เป็นแค่ต้นไม้เหมือนที่เราเคยจินตนาการที่เรายังไม่ได้ปลูกนะ หลังจากที่เราปลูกเราพบว่าต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยคุณค่าเท่ากับแอร์1 ตัน
โอ้
ต้นไม้หนึ่งต้นนะเขาไม่ได้เป็นแค่มา
ครับ
ต้นไม้หนึ่งต้นนะมันอุ้มน้ำได้600 ลิตรไอ้ต้นใหญ่ๆอ่ะ ที่เขาพูดถึงป่าแล้วมีนาต้นไม้หนึ่งต้นให้ร่มเงาผลิตออกซิเจนดูดซับคาร์บอน ให้เนื้อไม้เอาไปสร้างที่อยู่อาศัยเป็นสมุนไพรไปรักษาโรค ต้นไม้หนึ่งต้นมันเป็นได้6-7 เรื่อง แล้วสุดท้ายมันเป็นสินทรัพย์มันกำลังถูกพัฒนาไป ต่อยอดว่าต่อไปนะต้นไม้ทุกต้นนะมัน สามารถเอาไปจำนำได้อะ
อ๋อ
เอาไปใช้หนี้ได้อะ
คือมันเกิดประโยชน์มากกว่าที่เราเรียกได้ว่าปลูกไว้เฉยๆอย่างไอ้นี่คือมีความหลากหลายของพันไม้มากเลย
ใช่มันมีตั้งแต่ไม้กินได้ไม้โตเร็วไม้เศรษฐกิจที่เรียกไอ้ปลาสามอย่างอะ
อืม
ไอ้ปลาอย่างหนึ่งคือปลากินได้
ครับ
ไอ้เงาะทุเรียนนั่นก็กลุ่มอยู่ในกลุ่มในปลาอย่างหนึ่งเพราะมันกินได้อะคามันก็อยู่ในปลากลุ่มปลาอย่างหนึ่งไอ้นะไม้กินได้ ไม้โตเร็วกว่านี้นะพวกมะฮอกเนี่ย ไอ้ ลิ้นฟ้า ไม้เศรษฐกิจก็ตะเคียนยางนาเงี้ย
อืม
ปลูกในพื้นที่เดียวกัน อย่างเงี้ยนะ แล้วมันพอมันปลูกในพื้นที่เดียวกันเนี่ยเหมือนที่เราพบว่า เขาไม่ได้เป็นแค่ต้นไม้มันเป็นตั้งแต่ที่ว่านะฟอกอากาศ ได้ ดูซับคาร์บอนได้ให้อะไรได้หลายเรื่องอะเราจึงรู้สึกเย็นๆไหมล่ะ
อืมครับ อืมก็ถือว่า ปลูกทีแล้วเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน
คุ้มค่า มันมีตัวเลขว่าต้นไม้หนึ่งต้น มีมูลค่าเติบโตปีละ 1,000 บาท
เออ
เห็นไหมคราวนี้ ไอ้เมื่อ10 ปีที่แล้วนะเราเอากระตัง10 บาท ไปซื้อต้น เนี่ยพวกยางนาตะเคียนมาปลูกอ่ะ เราจึงเข้าใจว่าวันที่เราเอากระตัง10 บาทไปฝากธนาคารพาณิชย์1 ปีผ่านไปถ้าเราไปเขียนดอกเบี้ยแล้วได้ดอกเบี้ยกลับมา15 สตางค์กับเงิน10 บาท
อืม
แต่ไปฝากไว้ต้น ตะเคียนยางนามาคาพยุงนะมันได้ดอกเบี้ย1,000อันนี้คือความต่าง
อืมอันนี้คือชัดเจน
ที่ในหลวงพูดเรื่องธนาคารต้นไม้ออมเงินผ่านต้นไม้อย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ชัดเจนละ
ครับ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับทางด้านนู้น ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับสถานี ดินดี
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่เราพูดเรื่องการทำปุ๋ยหมัก
นะฮะ อืม
เพราะเรามีองค์ความรู้เรื่องปุ๋ยหมักจาก พวกมูลสัตว์พวก ปลาหมักอะไรเนี่ย แล้วก็วันนี้ มีคนมาแลกเป็นเรียนรู้ก็เขาอยากจะดูก็เราก็สาธิต
อืม
พูดเรื่องสถานีดินดีนะครับทำเรื่องเกษตรอินทรีย์
เพราะตรงนี้ที่เราทำก็คือเราก็ทำแล้วเราก็ใช้อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่อยู่ในพื้นที่แล้ว
อืม
แต่ว่า คือจากถับประสบการณ์พวกเราเนี่ยนะเราปรากฏว่าวันที่เราทำเองใช้เองเนี่ย มันจะเกิดอีกหนึ่งมิติเรื่องความเชื่อ
อืม
เพราะว่าพอเราทำแล้วมันก็ไปใช้มันก็ได้ผลดีเราจึงเลิกเชื่อปุ๋ยอื่นๆนะ แต่ว่าถ้ามันไม่ทำเองใช้เองเนี่ยมันยังไม่เกิดความเชื่อแบบนี้แล้ว
อ๋อ
สุดท้ายมันประหยัดต้นทุนได้ 50%
อันนี้ชัดเจน
ชัดเจนเลย
อืม
อย่างน้อยเนี่ยครึ่งหนึ่ง อย่างน้อยๆเลย แล้วมันจะการต่อยอดหรือการพึ่งพาตั้งแต่ว่าปุ๋ยพืชสด ต้นยาถูกต้นนะเขาไม่ได้เป็นศัตรูพืชนะ ถ้าวันที่เขาล้มลงมาแล้วเขาคือปุ๋ยพืชสด
อืม
รากหญ้าก็เหมือนกันวันที่เขาช้อนชัยลงไปนะวันที่ต้นแม่ตายนะ รากหญ้าเขาก็เป็นปุ๋ยเป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์ทำให้ดินดี
แสดงว่ามันสามารถเกิดประโยชน์ได้หมด
ใช่ถ้าพูดเกษตรสมัยใหม่ก็บอกถ้าจะทำดินให้ดีต้องแก่ดินเป็นกรดเป็นด่างโดยใช้ไอ้นั่นไอ้นี่เอามาใส่ แต่เรานี่ใส่ปุ๋ยหมักไปสูตรเดียวเลย แก้ได้ทุกโรคทุกเรื่อง
เหมือนเป็นยาสารพัดโรคเลย
ใช่
เออ
บางทีเราบอกต้องใช้ปูนขาวดินปูนมาเนี่ยนะแต่นี่แต่เราใช้ปุ๋ยหมักนี่นะมันทีเดียวเลย ได้ทุกเรื่อง
อืม ซึ่งสูตรก็คือมาตรฐาน
มันก็มี ของเราเนี่ยเรามีขี้วัวหรือขี้ควายหรือขี้ไก่ แล้วก็มีรำ มีแกลบมีน้ำหมักจุลินทรีย์พวกเนี้ย
แต่ก็ทำตามขั้นตอนนี้
มันเราเรียกปุ๋ยหมักจุลินทรีย์
คือ อืม คือคนที่มาเรียนรู้ก็จะสามารถที่จะ ทดลองทำได้ด้วยตัวเองเลย
ใช่
อืม
แล้วสุดท้ายนะวันที่ลงมือทำได้ใช้เองนะมันจะเกิดความเฉยอีกหนึ่งมิติ
นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของทางมหาลัยบ้านนอกที่ทำแล้วเห็นผล แล้วสามารถนำไปต่อยอดทำต่อกันได้
อ่า
เดี๋ยว step ต่อไปเดี๋ยวจะพาเราไป ดูในพื้นที่ชุมชน
อ่า
นะครับรอบๆชุมชน
ท่องเที่ยวนั่งรถดูชุมชนได้รอบนึงดูวิถีชีวิตดู
นะครับ อ่า นะครับมาวิถีชีวิตที่นี่เขาอยู่กันยังไงครับ
อืม
จุดนี้นะครับเป็นอีกจุดแหล่งการเรียนรู้ที่แบบมาค้างคืน นั่นก็คือโฮมสเตย์นะครับซึ่งที่นี่มีหลากหลายมากนะครับอย่างที่เราพามาเนี่ยเป็นถือว่าเป็นโฮมสเตย์ตัวอย่างเนาะ
ครับ
ครับอย่างนี้โดดเด่นยังไงครับหลังนี้
อันนี้ก็เราเป็นโฮมสเตย์ที่เป็นวิถีชีวิตอ่ะ บ้านหลังนี้อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบเดิม เราก็ถนัดกันไปคนละแบบนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นวิถีเรานี่แหละ
เออ
แต่หลังนี้อาจจะแปลกหน่อยเป็นมาตรฐานอาเซียน
อ๋อตัวนี้เหรอฮะหลังนี้นะฮะ
ครับหลังนี้เป็นมาตรฐานอาเซียน อันนั้นมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย ต่างกันนิดหน่อย นะครับ
แล้วอย่างนี้นี่ถ้าคนที่จะมาพักก็เลือกได้ว่า จะพักแบบไหนยังไงใช่ไหมฮะ
ใช่
อัตราค่าเข้าพักที่เนี่ยเป็นยังไงพอจะบอกได้ไหม
หัวละ 200
หัวละ200
200
โอ้โหแต่เรื่องอาหารการกินนี่ว่าอีกทีนึง
อ่า
นะฮะ
แล้วเราก็มีเตาให้มันตรงเนี้ยมันใกล้ตลาดนัดใกล้ทะเลก็ อาหารทะเลก็ไปซื้อมาแล้วก็มาย่างกันกินกันคุยกันอ่ะเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติอ่ะเป็นเพื่อนอ่ะ
อืม อืมก็เอาตามสะดวกเลย
เราต้อนรับแบบ อ่า
นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกหลังเนี้ยจะมีจุดเด่นของเขาก็คือว่า ได้รับมาตรฐานในระดับอาเซียนเลย
อาเซียน
นะครับ
ทั้งหมดตรงนี้ของเราเนี่ยมี11หลังที่เป็นอาเซียนนะ
อ๋อที่อยู่ในชุมชนเนี่ยนะฮะ
เนี้ยมันมีหลายหลังแล้วก็อันนี้ก็เป็นมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยรู้สึกมันมีอยู่ทั้ง20หลัง
ตัวเนี้ยคือประมาณ11หลังที่เป็นมาตรฐานอาเซียน
อ่า อ่าอ่าอ่า
ซึ่งแต่ละหลังก็จะแตกต่างกันไป
อ่า
นะฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะฮะ
อ่า
ฝั่งนู้นเป็นในส่วนของสเตย์อันนี้เป็นของไทยที่จะมีได้รับมาตรฐาน
อ่ามาตรฐานโฮมสเตย์ไทยอันนี้
หมดแล้วเหมือนกัน
อ่า
อ๋ออันนี้เป็นภายในโฮมสเตย์นะฮะ อันนี้ก็เป็น บ้านตัวอย่างที่ได้รับรางวัลมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย
หลังนี้โฮมสเตย์ไทย ของเราก็มีอยู่2ห้องนี่แหละ นอนได้ทัก 4คน8คน
อืม หลังหนึ่งก็อยู่ประมาณ4-8คน
ครับ
ก็แล้วแต่ความสะดวก
อ่า
อันนี้เราก็จะมีให้เลือกกันนะแต่ว่า
อ่า
คือบรรยากาศบ้านเนี่ยก็น่าอยู่มาก
อ่า ถ้าครอบครัวใหญ่ก็10คนก็ได้บางทีของเราอาจจะรับเข้ามาจาก ครอบครัวมารถตู้
อืม
ก็ได้เราสะดวกห้องน้ำมีครบ2ห้อง3ห้อง อ่า
อืม เอาทีนี้ครับในเรื่องของเชิงการท่องเที่ยว เมื่อมาที่โฮมสเตย์เนี่ยเขาจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง
คือ ถ้าคุยกันในเรื่องงานพัฒนาอย่างเงี้ย ก็มานอนหลังเนี้ย คุยงานพัฒนาแต่ว่าคุยเรื่องอื่นๆ คุยเรื่องทำเรื่องไอ้ธนาคารชุมชนทำเรื่องการจัดการ กลุ่มนี้ก็มีบ้านหลังอื่นๆนะเพราะมันถนัดคนละวิธีอ่ะ
อ๋อคือ สามารถที่จะมาเจาะได้
ถ้ามานอนที่นี่ที่บ้านผมเนี่ยนะเราก็คุยกันเรื่องตั้งแต่เรื่อง สิ่งแวดล้อมเรื่องธนาคารต้นไม้เรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยผมถนัดอย่างนั้น
อ๋อก็แต่ละเจ้าบ้านก็จะมีความถนัดที่แตกต่างกันไป
อ่าใช่ใช่ ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากเรียนรู้เรื่องไหน
ถนัดคนละเรื่อง
เจาะมานอนบ้านนั้นได้เลย
อ่าใช่ใช่อย่างเงี้ย
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีเป็นอีกหนึ่ง การท่องเที่ยวเนาะการบริหารจัดการของมหาลัยบ้านนอกครับที่ถือว่าเห็นผลสัมฤทธิ์แล้วเกิดขึ้นจริงแล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับในส่วนของบ้านจำรุงแห่งนี้นะครับการเรียนรู้สมจริงๆนะฮะกับการเป็นมหาวิทยาลัยครับ เรื่องต่อไปฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบทสรุปนะครับของ มหาวิทยาลัยบ้านนอกครับว่าเขาจะมีแนวทางในการพัฒนาในเรื่องของความเป็นต้นแบบตรงนี้ต่อไปอย่างไรครับ 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับมหาลัย บ้านนอกแห่งเนี้ยนะครับ เรามองว่า ให้อะไรกับ ชุมชนหรือคนที่มาเยือนบ้าง
ผมคิดว่าหลายปีที่ผ่านมาเท่าที่เรามีโอกาสได้ทำงานและได้คุยกับผู้คนที่เกี่ยวข้องกับเรานะหรือผู้คนที่มาเรียนรู้เราพบว่าคนที่เขามาเรียนรู้โดยเฉพาะพวกเรากันเองก่อนเนี่ยนะ เกิดความเชื่อมั่น ในกระบวนการรวมตัวเพื่อเกิดการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นสมัยก่อนอาจจะไม่เชื่อมั่นว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกเราทำเองไม่ได้ต้องให้คนนู้นช่วยต้องให้คนนี้ช่วยผมคิดว่าหลายปีมันเนี่ยมันทำให้ความเชื่อมั่นพวกเนี่ยแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น คนเราแต่เชื่อว่าเราพึ่งพาตนเองได้เมื่อไรก็ตามเรื่องอื่นมันจะง่ายเลย แล้วก็ทำไปเรียนรู้ไป ส่วนคนภายนอกที่เขามาเรียนรู้เนี่ยนะเขาจะเห็นชุดประสบการณ์ในเชิงพื้นที่ที่มีรูปธรรมความสำเร็จทุกเรื่อง เช่น เรื่องระบบเกษตรอินทรีย์ที่เราทำอย่างจริงจังตั้งแต่การทำปุ๋ยใช้เองใช้วัสดุไกลตัว เป็นต้นทุนต่ำ ทำได้ตลอดทั้งปีมีรายได้อย่างนี้นะเกิดความเชื่อมั่น ระบบการแปรรูปโดยภูมิปัญญาชาวบ้านทำได้ง่ายๆไม่สลับซับซ้อนเขาจะเห็นของจริงอะ ระบบการตลาดไกลตัวที่ทำให้ระบบการผลิต กับระบบการตลาดมันยืนติดกันในพื้นที่เขาจะเห็นและโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยว ที่ปัจจุบันเรียกว่าการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเขาจะเห็นรูปธรรมความสำเร็จเพราะว่ากลุ่มของเราก็ ทั้งเรื่องอาหารปลอดภัยทั้งเรื่อง โฮมสเตย์นี่ระดับมาตรฐานอาเซียนแล้ว ได้รับ มาตรฐานโดยเฉพาะชุมชนท่องเที่ยวนี่เราก็ได้รับมาตรฐานนั้นครับ
แล้วทีนี้ในเรื่องของการ พัฒนาหรือการเรียนรู้ที่เนี่ยผู้ใหญ่มองว่า มันตันหรือยังหรือว่ามันสามารถที่จะเรียนรู้ไปได้เรื่อย
ยัง โลกใบนี้มันถูกออกแบบภายใต้หลักการของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านให้น้ำหนักว่าโลกใบนี้มันเป็นโลกแห่งการเรียนรู้ และมันเป็นการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องมันมีวันจบสิ้น มนุษย์จำเป็นต้องเรียนรู้เพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันเติบโตตลอดเวลา มันเติบโตตลอดเวลาและมันจะไม่มีข้อจำกัดเทคโนโลยี นวัตกรรม องค์ความรู้แบบเดิม จับมาล้อมวงคุยกันร่วมมือกันทำให้เกิดตัวกระบวนการพึ่งพาตนเองภายใต้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเป็นประจำสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องเพราะนั้นการเรียนรู้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อกระบวนการพัฒนาแบบพวกเราอยู่แล้วซึ่งอันนี้เราก็ยังรักษาหลักการนี้เอาไว้ครับ
ๆครับ แล้วเราคาดหวังกับมหาลัยบ้านนอกแห่งเนี้ย ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะ เป็นรูปแบบอย่างไร
รูปแบบยังเป็นรูปแบบชาวบ้านอยู่เพราะเราพบว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานแบบชาวบ้านมันมีความเป็นอิสระสูง และสามารถยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ เน้นวิถีปฏิบัติมากกว่าตัวหนังสือ ใช้การคุยกันเพื่อแก้ปัญหาไอ้รูปแบบนี้เราจำเป็นต้องรักษาไว้ เราจะไม่ติดรูปแบบแบบราชการ หรือแบบภาคธุรกิจอื่นๆเน้นวิถีของชุมชนท้องถิ่น และมันค่อยๆถูกพัฒนาว่าชุมชนท้องถิ่น เข้มแข็งด้วยกระบวนการการจัดการตนเองแบบชาวบ้านครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนให้มหาลัยบ้านนอกเนี่ยเดินมาถึงณวันนี้10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอะไรเป็นกลไกสำคัญที่สุด
ผมคิดว่าพวกเราที่อยู่ที่นี่นะผมอาจจะโชคดีหนึ่งนึงก็คือว่าแกนนำคนทำงานที่นี่เนี่ย มีศรัทธาและเชื่อมั่นในแนวทางที่พระองค์ท่านออกแบบไว้ เราเชื่อมั่นในสิ่งที่ในหลวงสอน คนที่เกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งหมดเนี่ยมันมีคล้ายๆว่ามันมีพลังในการทำงานพวกนี้อันนี้ผมอาจจะโชคดีแบบนั้น สองก็คือว่า ชุมชนที่นี่ก็เป็นชุมชนที่พร้อมจะเรียนรู้เป็นชุมชนเปิด พร้อมจะเรียนรู้ ไม่ค้านแบบสุดโต่งหรือไม่เชื่อแบบง่ายๆเพราะว่าอาจจะถือเป็นองค์ประกอบที่ดี ตัวต่อมาก็คือองค์ประกอบที่นี่ก็มีฐานเศรษฐกิจในแบบเกษตรกรชาวสวน ซึ่งก็มีวิธีที่ไม่สลับซับซ้อน มันไม่ใช่แบบสังคมใหญ่ๆหรือสังคมเมืองอะไรเงี้ยนะผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจึงทำให้เราค่อยๆค่อยๆเติบโตและยังเติบโตต่อไปได้อีกครับ
ท่านผู้ชมครับในพื้นที่แห่งนี้นะครับ จะว่ากันไปมหาลัยบ้านนอกแห่งนี้ก็ ให้บริการเนาะแล้วก็เปิดรับ ผู้คนมาอย่างต่อเนื่องผมว่าน่าจะหลายพันคนหลายหมื่นคนนะครับ
หลัก เป็นครับถึงปัจจุบันนี้ก็หลายแสนคน
เป็นแสนคนนะครับที่มาเยือนแห่งนี้แล้วเอาสิ่งดีๆที่นี่ไปปรับใช้ไปปรุงแต่งนะครับให้เกิด ประโยชน์หรือเกิดสิ่งสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆในแต่ละสังคมทั่วประเทศนะครับและอย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่ก็ยังพร้อมที่จะเป็นแหล่ง ศึกษาเรียนรู้ ต่อไปอีกในอนาคตเพราะการเรียนรู้ นะครับบอกแล้วว่า ไม่มีวันจบ
ไม่มีวันจบสิ้น
ไม่มีวันจบนะครับ สามารถที่เรียนรู้ได้เรื่อยๆมาเยี่ยมเยียนกันได้เรื่อยๆนะครับถ้าเหตุการณ์สงบเมื่อไหร่ยังไงมาเยือนอีกทีได้ที่จำรุงนะครับ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ
ครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วนะครับผมนะครับพร้อมกับคุณชาติชายครับขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ